ทั้งในซีกของคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่จะให้มีการจัดเวทีปฏิรูปก่อน ใช้เวลาประมาณสัก แปด เดือนถึง สิบสอง เดือนแล้วค่อยไปสู่เวทีการเลือกตั้ง
คือผมว่ามันมันมันไปกันใหญ่อะนะ
มันไปกันใหญ่นะฮะ
มันเลยเถิดกันไปกันใหญ่
ครับ
เมื่อมีพระพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องปฏิบัตินะ
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ target เขาเขียนไว้ชัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าเมื่อเมื่อโปรดเกล้าลงมาตั้งแต่วันที่เก้าจากนี้ไปเนี่ยนะต้องการการเลือกตั้งก็ต้องจัดการให้มีการเลือกตั้ง
อืม
ยังคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะไอ้สิ่งที่พูดกันนั่นเป็นพูดกันแบบเลยเถิด
ครับ อืม เหตุผลของคุณสุเทพก็ดีเหตุผลของนักวิชาการที่สนับสนุนแนวทางที่จะให้เกิด สุญญากาศทางการเมืองก็ดีเนี่ยก็มักจะอ้างบอกว่าถ้าให้มีการเลือกตั้งตามครรลองเนี่ยนะครับแน่นอนเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็จะไม่จบสิ้นปัญหาเดิมๆมันก็จะกลับคืนมาเพราะฉะนั้นก็น่าจะหาแนวทางการปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเข้าไปเลือกตั้ง
คือทางคู่ขนานเนี่ยนะมันมันต้องพูดกันให้ชัดเจนนะนะ
ครับ
อันดับแรกคุณต้องทำตามกฎหมายก่อน
อืมต้องทำตามกฎหมายอ่ะ
นะแล้วหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยคุณจะว่ายังไงนะก็ก็ต้องว่ากันมา
ครับ อืม
ในอดีตมันก็เคยมีตั้งสรคู่ขนานกันไปเขายอมป่ะล่ะ
ครับ
เออมันต้องพูดให้ชัดเจนในข้อกฎหมายหรือและทางเป็นไปได้ไม่ใช่อยู่ๆจะมาพูดในสิ่งที่มันไม่เคยทำ
อืมอืม
ถ้ากฎหมายไม่ให้มันก็ทำไม่ได้
ครับ
นะฮะคนที่ใช้อำนาจจริงๆปัจจุบันเนี่ยคนที่มีอำนาจก็คือพระท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะคนถึงถึงท่านจะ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 พูดง่ายๆว่าไม่ไม่ได้ได้มีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่การรักษาการเนี่ยตรงนี้ท่านก็มีอำนาจอยู่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นสิ่งสำคัญนะผมว่านะนักวิชาการหลายท่านก็ออกมาสะท้อนแล้วผมก็เห็นด้วยนะครับว่า
อืม ครับ
ในทางที่ถูกนะฮะไม่ใช่ทางที่ผิด
อืมคุณคุณ
วันนี้อย่างสมคิดเนี่ยก็ไม่ควรจะพูดแล้วนะครับเพราะ
ครับ
ผมก็เรียนเสมอนะครับว่ารัฐธรรมนูญสองห้าศูนย์เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ร่างนะไม่ได้ยกร่างจนทำขึ้นมาเขาแล้วรู้ดีว่าใครเป็นคนนั้น
อืม ครับ
นะลองถามพวกบวรศักดิ์พวกใครดูนะ
คุณ ครับคุณคุณวิทยาฮะ
เพราะสิ่งนี้ผมเองก็ไม่สบายใจเพราะว่าถ้าเรานักกฎหมายไปคิดแบบนี้เนี่ยมันมันอันตราย
ครับ อืม
นะผมเองในฐานะที่เคยเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยผมก็พูดเสมอว่า
คุณวิทยาครับถ้าฟังจากที่คุณ ครับ
วันหนึ่งที่ฝ่ายนิติบัญญัติทำเนี่ยท่านก็บอกไม่ชอบ
อืม ครับ
นะทั้งทั้งที่อำนาจและสิทธิ์เขามีที่จะทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำกันเนี่ยมันกฎหมายมันไม่ให้แล้วจะไปทำได้ไง
อืม ครับ อืม คุณวิทยาครับฟังจากที่คุณวิทยาพูดหรือว่าฟังจากแกนนำในพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่นักวิชาการบางส่วนคล้ายๆกับว่าเอาล่ะถ้าคุณสุเทพมีโมเดลในการที่จะปฏิรูปประเทศจริงเนี่ยก็น่าจะนำไปใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงให้ประชาชนเลือกเข้ามา
คือ ผมผมพูดอ่าใช่ผมพูดเสมอถ้าเธอคิดว่าแต่คุณสุเทพมาลาออกจากพรรคการเมืองไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลาหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยไปดำเนินการตามนโยบายที่วางเอาไว้ อย่างนี้ทำได้ไหมฮะ
นะแต่ถ้าคิดว่าประชาธิปัตย์จะเอาโมเดลของคุณคุณสุเทพ
ครับ
นะฮะเอาไปใช้ก็ไปเขียนให้ชัดเจนเลยครับ
อืมอืม
กับแบบยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยก็ทำเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
เขาก็ไปหาเสียงกับประชาชน
อ่า
และงวดนี้คุณเขียนให้ชัดนะฮะเหมือนกับที่พระท่านนายกกล่าวนะครับว่าเราเราอยากให้ประชาชนเนี่ย นะให้ความสนใจในครั้งนี้ใส่ใจในครั้งนี้อย่างมาก
ครับ
นะผมคิดว่าคำตอบตัวนี้นะทุกวันนี้สังคมก็รู้กันดีว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีพระพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ประชาชนทั่วประเทศจะต้องให้ความสนใจ และก็จะได้รู้ว่าเลือกครั้งนี้มาเนี่ยเพื่ออะไร
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มันป้องกันในกระบวนการที่คุณบอกว่าจะซื้อสิทธิ์สู้ไม่ได้อันนี้ผมคิดว่าแต่เมื่อถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขามีความเห็นอย่างไรนะครับในการใช้สิทธิ์เนี่ยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันเนี่ยนะ
ครับ
เราต้องเคารพเลยครับไม่งั้นจะอยู่ได้ไง
อืม คือถึงเวลาที่ทุกคนต้องเคารพกติกาก็คือเดือนหน้าก็สู่โหมดเลือกตั้งแล้วนับจากนี้ไป
ฮะถูกต้องครับ
ครับ คุณคุณคุณวิทยาฮะวันนี้ผมถามคุณวิทยานี่คือรู้รู้สึกยังไงกับโมเดลที่คุณสุเทพเปิดสภาประชาชนออกมาวันนี้เอาละเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
คือคือคือ คือผมผม
วันนี้คุณสุเทพไปพูดกับทางเจ็ดองค์กรเอกชนเปิดโมเดลสภาเอกชนสี่ร้อยคนมาจากการเลือกตั้งจากกลุ่มวิชาชีพสามร้อยแล้วก็อีกหนึ่งร้อยมาจากการคัดเลือกของกปกกปปสฮะ
คือพูดได้แต่ทางปฏิบัติมันทำไม่ได้
ครับ อืมอืมอืม
ถูกไหมมันไม่มีกฎหมายรองรับแล้วท่านจะไปพูดได้ยังไงอ่ะนะ
ครับ ครับ
ถ้าจะทำในสิ่งที่นักวิชาการก็สามารถไปทำคู่ขนานกันได้ไหม
ครับ
นะฮะ การรับฟังความคิดเห็นกับประชาชนก็มีส่วนหนึ่งผมยังเคยเคยคิดว่าเอาอย่างนี้หย่อนหย่อนบัตรมันมีเวลาเปล่าล่ะถ้าหย่อนบัตรก็คือเลือกตั้งด้วยแล้วก็วิธีการที่เขาจะต้องการด้วย
อืม
แต่เขาต้องให้รัฐบาลเป็นคนทำ
ครับ
นะนะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เขาจะไปทำเองมันไม่มีอำนาจอ่ะ
อ๋อ
นะ
ก็คือต้องให้รัฐบาลรักษาการเป็นคนทำอืม
เอาไม่รู้ฮะก็ต้องมีโมเดลออกมา
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้ทางกกตหรือไม่อย่างไรเพราะมันต้องใช้เงินตัวเนี้ยนะนอกจากการเลือกตั้งเสร็จอีกกองหนึ่งคุณจะทำยังไงหรือว่าเลือกกันเสร็จแล้วนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติที่ได้มาใหม่จะต้องดำเนินการอย่างไร
อืมอืม
เห็นด้วยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
คือมันต้องพูดให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแก้ไม่ได้เดี๋ยวพอฝ่ายนิติบัญญัติจะดำเนินการแก้ไขหรือจัดให้มีสสรก็จะไม่ยอมกันอีก
ครับ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ต้องพูดกันอย่างอย่างอย่างให้ชัดเจน
อืมคุณคุณวิทยาคิดว่าทางกลุ่ม
นะก็อย่างที่บอกว่ามาถ้าถ้าเขาฉีกรัฐธรรมนูญได้เขาคงฉีกแล้วนะแต่ตอนนี้มันทำอำนาจมันทำไม่ได้
ครับครับการสถาปนารัฐาธิปัตย์ที่มีการพูดถึงกันเนี่ยมันไม่สามารถทำได้โดยประชาชนเหรอฮะคุณวิทยา
ผมผมผมไม่ฟังนะฮะเรื่องนั้นไอ้รัฐาธิปัตย์อะไรนั่นนะ
อืม
<laughs> มันไปกันใหญ่ นะ
ครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะผมบอกแล้วถึงแม้เราเราจะไม่ชอบหรือยังไงก็แล้วแต่แต่มันเป็นกฎหมายอยู่
อืมอืม ครับ
นะเราต้องทำตามนี้อย่างเดียว
ก็เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศอืม
อือฮึ
คุณคุณวิทยาคิดว่าทางคุณสุเทพนี่จะจบยังไงฮะถึงขณะนี้กำลัง
อ๋ออันนั้นเขาต้องคิดเอาเองได้แล้วนะมันไปไม่ได้ก็ต้องต้องรู้ตัวนะ
กำลังจะจบหรือว่าจะทำยังไง ครับครับ
แต่โดยส่วนตัวเคารพกันอยู่แต่เรื่องนี้มัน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 ไม่ได้
อืมมันไม่ได้ ครับ
ครับครับ
คุณวิทยารู้สึกยังไงกับที่คุณสุเทพพยายามที่จะไปเจอผบ.เหล่าทัพไปเจอผบ.ตรจะไปทวงถามว่าจะจุดยืนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ก็ลองผมก็ยังคุยกันอยู่เนี่ยบนโต๊ะอาหารเนี่ยนะ
ครับ
บอกว่านะเมื่อผู้พูดง่ายๆว่าผบตรเนี่ยก็ก็ถ้าเจอกันก็ก็ต้องจับแล้ว
ครับ
เพราะหมายศาลก็มี
อืม
นะ
ครับ
คนอื่นๆก็ก็ไม่ได้นะครับเพราะอันนั้นเป็นเป็นพูดง่ายๆเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้ว
ครับ
อ่านั่นต้องทำตามหน้าที่นะผมไม่เห็นด้วยนะ
อืมอืม
ใครที่ให้พบกันหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบอยู่แล้ว
ครับครับตอนนี้ทางเพื่อไทยเนี่ยพร้อมสำหรับศึกเลือกตั้งแค่ไหนครับคุณวิทยาฮะ
นะครับ คือจริงๆเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าถ้าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อพระองค์ทรงโปรดโปรดให้มีการเลือกตั้งผมก็ต้องทำตามนั้นนะพรรคการเมืองก็ต้องทำตามนั้น
ครับ อืม
ครับ
แสดงว่าเพื่อไทยก็พร้อมสำหรับศึกเลือกตั้งแล้วคิดว่าประชาธิปัตย์เขาจะลงสู้ศึกเลือกตั้งด้วยไหมฮะ
ครับครับ อันนั้นผมไม่ทราบแล้วแต่เขานะเขาพรรคการเมืองไม่ส่งเขาก็โดนยุบพรรคไป
อืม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 ครับ
นะครับ
ครับแต่ว่าทางเพื่อไทยยังไงก็เดินหน้าแน่นะครับศึกเลือกตั้งวันที่สองกุมภานะ
ครับ ครับก็ก็ทำตามกฎหมายครับ
ครับครับครับเอาละ
นะฮะครับครับขอบคุณนะฮะ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณวิทยาครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิทยาบุรณศิรินะครับเป็นอดีตสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญในช่วงที่ผ่านมา ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าในโมเดลของคุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่ว่าจะเป็นสภาประชาชนไม่ว่าจะเป็นความพยายามในการที่จะไปเจอผู้นำเหล่าทัพหรือผบตรเนี่ยไม่ในมุมของคุณวิทยาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับเรื่องสภาประชาชนทำไม่ได้ตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่มีรองรับเอาไว้แล้วก็พูดน่าสนใจนะครับว่า ถ้าจะนำไปเป็นนโยบายที่จะใช้หาเสียงกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนเลือกแล้วก็ไปเดินหน้าทำในสิ่งที่เป็นนโยบายหาเสียงเอาไว้อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าณขณะนี้ต้องเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งเพราะมีพระบรมราชโองการนะครับ มีพระกฤษฎีกานะครับยุบสภาแล้วก็มีการกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือในมุมในซีกของทางคุณวิทยาบูรณศิรินะครับจากในส่วนของเพื่อไทยนะครับเอาละนี่ก็คือ ประเด็นนะครับเราฟังความคิดเห็นกันด้านหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลานะครับในตั้งแต่เบรกหน้าแล้วก็เบรกสุดท้ายที่เราจะถามท่านผู้ชมนะครับว่า เปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนเลือกตั้งนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่อันนี้น่าจะเป็นโมเดลที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณกับในส่วนของทางซีกที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาลรวมไปจนกระทั่งถึงนักวิชาการส่วนหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปประเทศก่อนไม่มีการตกลงไม่มีการหาเวทีไม่มีการร่างกฎกติการ่วมกันก่อนนะครับเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยปัญหามันก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก็เลยอยากจะให้มีการเปิดเวทีนะครับในการที่จะปฏิรูปก่อนใช้เวลา แปด เดือนถึง สิบสอง เดือนนะครับถ้าฟังจากในซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมจากนั้นก็ค่อยเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งนะครับโดยในช่วงนี้ก็พยายามที่จะให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดสุญญากาศนะครับจะได้นำไปสู่มาตราสามและมาตราเจ็ดอันนี้ก็เป็นโมเดลที่ทางซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ยังยืนยันจนถึงขณะนี้แต่ว่าในซีกของรัฐบาลเนี่ยก็มีการเตรียมการที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนายกก็มอบหมายให้อาจารย์ธงทองจันทรังสุนะครับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินการในการจัดเวทีที่จะ ร่วมระดมความคิดเห็นของทุกภาคส่วนต่างๆนะครับในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศของเราทั้งทำคู่ขนานไปกับการเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแสวงหาจุดร่วมกันในการที่จะเดินหน้าปฏิรูปประเทศพูดง่ายๆก็คือว่ายังไงยังไงมันก็ต้องเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนนะครับส่วนจะมีการเปิดเวทีจะมีการแสวงหาทางออกนั้นก็อาจจะทำควบคู่กันไปหรือหลังเลือกตั้งค่อยไปดำเนินการเรื่องนั้นซึ่งจะต่างจากโมเดลของคุณสุเทพเราก็เลยถามท่านผู้ชมนะครับถามเอาโมเดลของคุณสุเทพมาเป็นประเด็นนะครับบอกว่าเปิดเวทีหาทางออกชาติก่อนเลือกตั้งเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็กดหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยนะครับก็กดหมายเลขสองคือถ้าเห็นด้วยกับซีกรัฐบาลนะฮะว่าน่าจะ เดินหน้าไปควบคู่ไปกับการเลือกตั้งหรือเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะเดินหน้ากันอย่างจริงๆจังๆนะครับก็กดหมายเลขสองแต่ท่านคิดว่ายังไงยังไงมันต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับการเลือกตั้งมีการระดมความคิดเห็นนะครับเดินหน้าปฏิรูปก่อนแล้วค่อยไปสู่การเลือกตั้งก็กดหมายเลขหนึ่งนะครับนี่คือประเด็นที่เราถามท่านผู้ชมค่ำคืนนี้นะครับเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ